สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GRY Gaming นะครับผมก็วันนี้นะครับก็มันมีเป็ดมาใหม่นะครับ ซึ่งคลิปเพิ่งลงไง แต่ก็จับได้นานแล้วล่ะครับ จับได้ต้องโอ้โหเป็นสองสามสัปดาห์แล้วแหละ ยังไม่ได้ทำคลิปเลยครับยังไม่มีเวลาว่างๆเลยตอนนี้ว่างยาวครับ ก็พี่เขากลับบ้านไปนะครับ ก็ผมก็เลยอยู่คนเดียวนะครับ ก็มีเวลาทำคลิปนะครับนี่ครับ เป็นเออไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดเก็บสามร้อยเพชรลุ้นครับอ่าลุ้นลุ้นลุ้นเรือเป็ดเจ้านี่ครับความอึดมันจะน้อยมากแต่ค่าจดตีเยอะมากเลยนะครับ ถ้าผมถ้าผมไม่ใส่เออดาบก็ก็เป็นหมื่นอยู่ดีครับ ก็พลังโจมตีเยอะมากๆเลยเดี๋ยวลองไปลองลองกับด่านกันนะครับ ไม่มีตัวชนนะครับอ่าผมให้มันชนกันเองนะครับเดี๋ยวจะไปด่านง่ายๆนะครับให้เขาเล่นนะครับ เปิดเปิดเปิดลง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 เร็วลงเลยอ่ะด่านนี้แล้วกันนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งตำรวจด่วนนะครับหนึ่งเก้าหนึ่ง โอเค ปุ้มกับว่าโจมตีเนี่ยโหก็โจมตีเยอะนะครับ แต่ว่า ที่จริงมันโจมตีอยู่แค่ตรงนี้ครับ ตรงใกล้ๆป้อมมันก็มันที่จริงที่จริงมันตีไกลกว่าตรงไอ้นี่ใหม่นะครับ เนี่ยไอ้ตัวที่สองเนี่ยตัวรถรถรถเนี่ยครับ ที่จริงมันโจมโจมตีไกลกว่านั้นนะครับ แต่นี่มันอยู่ใกล้ไงเร็ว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 เห็นไหมครับว่าพอดีเลยตัวมันช้ามากเลยครับ อันนี้เจ็ดดาวนะ ยังไม่แปดดาวเลยนะครับ ตายเลยทีเดียวเดี๋ยวผมปัดกันโอเคแล้วมันมันก็อยู่ใกล้ป้อมเหมือนเดิมครับความโจมตีมันไกลมากนะครับ มันไกลป้อมมากนะครับ มันไกลเลยแหละ แต่ถ้าไปไปสู้ตัวเดียวนะผมว่าไม่ผ่านนะ เพราะว่าพลังความอึดครับพลังชีวิตมันน้อยมากๆนะครับ เลยไม่แนะนำให้ใช้ไปตัวกันหน้านะครับ ให้ใช้เป็นตัวสเปซนะครับ แต่ใส่สเปซตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ อัปเดตครั้งใหญ่นะครับไอหัวหน้ามันมาละราชาใครมาช่วย ราชาผมก็มีนะ แต่ยังไม่ได้รีวิวทีนะครับ โอเค เห็นครับมันจะโจมตีป้อมได้เหมือนเหมือนมันเป็นสายสเปซด้วยเลยครับ แล้วผมผมไม่แนะนำให้เอาไปเล่นนะ แบบเป็นตัวกันอย่างเงี้ยไม่เอานะครับเฮ้ยมันก็กันไม่ได้นี่หว่า เป็ดได้แดนได้แดน เรือเป็ดเรือเป็ด โอเคเราจะไปเออจะ stage พิเศษ stage พิเศษผมไม่แน่ใจว่ามันสู้ได้ถึงไหนนะ cony เรือเป็ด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  ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมจะไปสู้ให้ดูดีกว่า เอาด่านหนึ่งเลยกันครับผมว่าด่านหนึ่งนี่สู้ได้สบายแน่นอน โอเคไม่ต้องใช้เพื่อนหรอกเราเก่งอยู่แล้ว เพราะ stage พิเศษเนี่ยผมว่า สของผมนะมันไม่น่าจะไกลเท่าไหร่โอ้โห พลังโจมตีเยอะมากๆเลย แค่นี้เอง ราชาบาวตีทีสองทีก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห หัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่เฮ้อชนะ ผมว่าเอาตัวเล็กๆของผมมาสู้นี่จะจะชนะไวกว่าไหมเนี่ย แค่นั้นผมขอตัดคลิปไปเลยแล้วกัน โอเคผมก็ได้ตัดคลิปกลับมานะครับนี่นะครับเรือเป็ดนะครับผมจะไว้ตัว B แล้วกันนะครับ ตัว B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  โอเค cony เรือเป็ดแล้วก็ ที่ผมบอกนั่นหมายถึงนี่ครับ หัวหน้าสุเทพ นะครับ นี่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  ผมว่ามันน่าจะชนะกว่าเรือเป็ดนะ น่าน่าจะชนะไวกว่าไวกว่า นะครับ ซีไม่เอา ซีเดินช้าเอากระลอกเลยโอเค แค่ครับตัวนี้ก็สามารถชนะได้ไวกว่า cony เรือเป็ด นะครับสำหรับใครที่อยาก up level เนาะ นะครับ ด่านหนึ่งง่ายเมื่อกี้เรือ cony เรือเป็ดก็ด่านหนึ่งนะ โอเค เห็นไหมครับมันจะไว คูณสองด้วยก็ดีนะครับเนี่ย มันมันไวกว่า สำหรับใครที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งลืมเล่นแรกๆก็ตัวนี้ก็ชนะได้นะ ขนาดตัวใหญ่โหลดไวมากเลยดูดิ นะครับ ตัวตัวใหญ่ยดลดลด ลดไวมากเลยเลือด โอเค ก็คนนี้เราเป็ดนี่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 โพไซดอนโอ้โห โพไซดอนโพไซดอนโหเทพเหมือนกันนะเนี่ย แล้วผมเก็บสามร้อยเพชรแล้วก็จะมาเปิดให้ดูกัน นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับพึงเอ้ยไม่ใช่ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายกดอย่าลืมบอกนะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นขอบคุณมากๆเลยนะครับบ๊ายบาย